สวัสดีค่ะลดานานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลดาจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์พริกขี้หนูนะคะ จากเมล็ดสดค่ะ คือที่เราจะเก็บเม็ดสุกเขามาจากต้นเลยนะคะ มาทำการขยายพันธุ์เนาะ ด้วยการเพาะในถุงแกงนะคะ ถุงแกงที่บ้านเราอะไซส์ห้าคูณแปดก็ได้นะคะ คือที่เรามีในบ้านเนาะ เอามาตัดมุมนะคะ ทั้งสองด้านเลย เราก็สามารถเพาะเมล็ดได้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเม็ดพริก ถุงแกง ดินนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการเพาะสำหรับที่เราจะปลูกในกระถางนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ คือเพาะไม่เยอะค่ะ ปลูกในกระถางที่เราจะเตรียมไว้กินในครัวเรือนของเราเองนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเพาะเมล็ดของเราเองนะคะ คือพี่เก็บมาจากต้น เพราะว่าที่บ้านพี่มีต้นในกระถางอยู่แล้วเนาะ และพี่ก็อยากต่อพันธุ์เขาไว้เป็นพริกขี้หนูค่ะ ส่วนของเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากเพาะแล้วก็เพาะไม่เยอะอย่างเงี้ย ใช้พริกกระถางหรือว่าพริกต้นที่อยู่บ้านของเราเองก็ได้ค่ะ เก็บเม็ดสุกเขามานะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีก็เป็นพริกในครัวเนาะที่เราซื้อมานะคะ ที่เม็ดสุกเขาหรือว่าเม็ดที่เขาเละแล้วไม่สามารถทำแกงได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอามาเพาะได้เนาะ ด้วยวิธีการง่ายๆเลย ถุงแกงเราก็มีในครัวเราตัดมุมสองด้านเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้นะคะ ดินที่เรามีแล้วก็เมล็ดพริกที่เราหาได้จากที่บ้านเรานั่นเองนะคะ วิธีการง่ายๆก็เริ่มจากนะ เอาดินใส่ในถุงนะคะ พอเราใส่ดินในถุงเสร็จเนาะ เราก็จะหยิกตูดเขานิดนึงค่ะ พอใส่ดินเต็มแล้วก็หยิกตูดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาตั้งได้นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ที่พี่ทำอยู่ก็คือ พี่เอามาทำแค่สิบถุงนะคะ เพราะว่าพี่หมักดินในกระถางไว้แค่ห้ากระถาง แต่พี่เผื่อๆไว้นะคะ เผื่อเขาเป็นอะไรไปหรือว่ายังไงอะค่ะ ก็เลยทำเผื่อไว้ เผื่อพี่อยากปลูกเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูสิบถุงเนาะ อ่ามาเราก็เอาดินใส่ถุงให้เต็มนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาดูต่อนะว่าพี่ทำยังไงนะคะค่ะ และหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำเขาเนาะ ให้ดินชุ่มๆเลยนะคะ รดลงไปให้ครบทุกถุงเลยเนาะที่เราทำไว้อะค่ะ สิบถุง รดให้ชุ่มๆเลย รดเยอะๆเลยนะคะ เอาให้เปียกเนาะค่ะ หลังจากรดน้ำชุ่มเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเลยนะ พี่จะใช้ เม็ดสุกนะคะ ที่พี่เก็บมาเนาะ แล้วก็มีมีดปลายแหลมอันนึงนะคะ จับด้านขั้วเขาไว้นะ ขั้วสีเขียวอะค่ะ แล้วก็ใช้มีดกรีดนะ กรีดจากขั้วเขียวลงมาหาปลายพริกนะคะ ปลายแหลมๆของพริกนะคะ กรีดเพื่อแหวกให้เราสามารถเอาเม็ดเมล็ดข้างในของเขาออกมาได้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ คือวิธีการนี้นะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ คือบางคนอาจจะแบบจับแล้วไม่ถนัดมือนะคะ ใช้เม็ดพริกของเราอะไปตำในครกได้นะคะ ทุกคน ตำให้เปลือกนอกเขาแตกออกอะค่ะ แล้วพอตำเสร็จเนาะ เราก็ตักพริกของเราที่ตำเสร็จในครกอะค่ะ ออกมาใส่ถ้วย แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนกับน้ำ ให้เราตักเปลือกของเขาออกนะคะ ตักเปลือกแดงของเขาออกนะ ให้เหลือแต่เมล็ดที่อยู่ในน้ำอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆรินน้ำออกนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเมล็ดพริกที่เราสามารถนำมาเพาะในถุงได้นั่นเองนะคะ คือวิธีการของพี่ที่พี่ทำแบบนี้คือพี่สะดวกของพี่แบบนี้เนาะ แล้วพี่ก็ชินค่ะ พี่ก็ใช้มีดกรีดผ่า แล้วก็ใช้ปลายมีดของพี่อะค่ะ แงะเอาเมล็ดข้างในของเขาออกมานะ แล้วพี่ก็ใส่ลงไปในถุงนะคะ แต่ละถุงพี่พี่ใช้เยอะนะทุกคน พี่ใส่ไปประมาณ ห้าถึงหก เม็ด หรือว่าเยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ทำไมพี่ถึงต้องใส่เยอะ คือพี่ใส่เพื่อถ้าสมมติว่าเขางอกขึ้นมาแล้ว เราสามารถเลือกได้ว่าต้นไหนแข็งแรง ต้นไหนที่เราไม่เอาเราถอนทิ้งได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดที่เราเก็บเพาะพันธุ์เองอยู่ในสวนเราเองอะค่ะ คือเราไม่ได้ซื้อเนาะ เราก็เลยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องถุงละเม็ดถุงละสองเม็ดเนี่ยค่ะ พี่ก็เลยใส่เข้าไปเยอะๆเลย เป็นความสะดวกของพี่เองนะ เออพี่ก็จะทำอย่างนั้นทุกถุงเลยนะคะ คือพี่ก็จะใส่ลงไปต่อถุง สี่ห้า เม็ดนะคะ ก็ใส่ให้ครบทั้งหมดสิบถุงเลยนะคะ แล้วพอหลังจากใส่เสร็จแล้ว พี่ก็จะเอาดินนะคะ ดินแห้งของเราที่อยู่ในถังอะนะ มากลบเม็ดพริกของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ คือกลบให้หนานิดนึงเพื่อให้เม็ดพริกของเราอยู่ใต้ดินนะคะ พอหลังจากที่เรากลบเม็ดพริกด้วยดินแห้งเสร็จ เราก็จะรดน้ำเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ พอรดน้ำเสร็จรอบนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสำหรับการเพาะเมล็ดพริกในถุงแกงนะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายเนาะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ คือหลังจากนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เมล็ดเขาก็จะงอกเป็นต้นเล็กๆต้นอ่อนให้เราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีการรดน้ำนะคะ เรารดน้ำวันละหนึ่งครั้ง เช้าหรือเย็นก็ได้แล้วแต่เราสะดวก แต่ให้รดแค่วันละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ความชื้นเยอะเกินไปนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารดบ่อยๆเช้า แล้วก็เย็นรดซ้ำอีกรอบ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เม็ดเขาเน่า แล้วก็ คือพอเขาเน่าเสร็จเขาก็จะไม่งอกนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ <laughs> เออ อันนี้คือวิธีการของเรานะคะ รดน้ำวันละครั้งเช้าหรือเย็นก็ได้แค่นั้นนะคะ น้องเขาก็งอกขึ้นมาเป็นต้นพริกให้เราแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการ เพาะเมล็ดพริกจากเมล็ดสดในถุงแกงนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ พี่ลาไปแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ